ตรงนั้นได้เลยเนาะยำยำจัมโบ้มีทั้งหมด
ห้ารสชาติค่ะ
ขอคนละหนึ่งรสชาติ
ง่ายๆเลยใช่ค่ะ
ดิฉันชอบมาก
ขออนุญาตเป็นยำยำจัมโบ้นะคะ ที่ถือนั้นขอกระซิบได้ไหม
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ว่าไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ยำยำจัมโบ้
อันนั้นจะเป็นยำยำสูตรเด็ดค่ะ
เป็นสุดเด็ด
อ่าแต่ที่เราตั้งคำถามนะคะ
เด็ดเด็ด
จะเป็นยำยำจัมโบ้ห้ารสชาติค่ะ
เอาละ
ถ้านึกไม่ออกมีทีมงานอาจจะกระซิบหรือเปล่า
แล้ว
อ่าเดี๋ยวลองดูด้านหน้ากัน
แล้วถ้าตอบผิดอ่ะ
ตอบผิด
ตอบผิดต้องตกรอบเปลี่ยนคนหรือว่ายังไง
ได้ไหม หรือว่าให้ตอบซ้ำๆซ้ำๆ
ได้
อ่ะพร้อมไหมคะ
เอามา คนแรกค่ะ ยำยำจัมโบ้รสชาติที่หนึ่ง
Spicy ปูยักษ์ spicy ซอสโคชูจัง ใช่ไหม
ยำยำจัมโบ้นะแม่
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องขออภัยด้วยแต่อันนั้นที่บอกไปพูดถูก
จัมโบ้ที่เป็นซองเล็กๆอ่า
พูดถูก แต่อันนั้นจะเป็นยำยำสูตรเด็ด
ยำยำ รสหมูสับค่ะ
อ่าแต่อันนี้ขอเป็นยำยำจัมโบ้
ยำยำ
อ่ามีพายกระซิบไหมมีพายกระซิบไหม
ยำยำรสหมูสับค่ะ
ยำยำรสหมูสับถูกต้องค่ะ
ถูกต้องจ้า เอา
เหลืออีกสี่รสชาติค่ะ
มาจ้ายำยำรสอะไรลูก ยำยำรสรสรสไม่
รสปูยักษ์
ปูยักษ์เป็นคำตอบเก่งมากลูกยังไม่ถูก
ต้มยำกุ้ง
ยำยำช้างน้อยอ่ะ
ยำยำช้างน้อย
ไม่ใช่ยำยำจัมโบ้
เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้ก่อนก่อนหน้าช้างน้อยลูกก่อนหน้าช้างน้อย เมื่อสักครู่ที่หนูตอบลูก ก่อนหน้าช้างน้อยเมื่อสักครู่นี้
อะไรลูกอะไรลูก
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่ โอ้มีช้างน้อยแล้วมีช้างใหญ่ด้วย โอเคเลย อ่ะขออีกทีลูกขออีกที
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก โอเค มาเลยลูก
ท่านต่อไปค่ะ
เปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยว
ยำยำสาหร่าย
เป็นยำยำเหมือนกันในรสชาติของยำยำแต่ยังไม่ใช่ยำยำในยำยำจัมโบ้
ๆค่ะ อ่า
อ่า เดี๋ยวท่านต่อไป เรียนเชิญค่ะ
ขี้เมาทะเลค่ะ
ขี้เมา ขี้เมา ขี้เมามันทะเลเหรอ
ขี้เมาแห้งค่ะ
อ่า
ขี้เมาแห้ง
จะเป็นยำยำจัมโบ้รสขี้เมาทะเลค่ะ
โอ้โห สุดยอด มาเลยจ้ารับของรางวัลเล
ค่ะ แล้วก็อีก
ย
2 รสชาตินะคะ จะเป็นยำยำนะคะ ต้มยำทะเลหม้อไฟค่ะ แล้วก็ยำยำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ยำยำค่ะ มีให้เลือกนะคะ หลายรสชาติเลยค่ะ
มาเลยนะคะฝากโปรโมชั่นยำๆหน่อยระหว่างนี้
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพร่วมกัน ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นพูดไม่หมด เพราะว่าโปรโมชั่นมากมายจริงๆ แต่ได้สินค้านะคะ ราคาถูกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพหนึ่งภาพนะคะ
อ่าถ่ายภาพร่วมกันจ้า ขออีกคนนึงรออีกคนนึงก่อนอ่ารออีกท่านหนึ่งจ้า ตรงกลางได้เลย แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ยำยำด้วยนะคะ ของเรามีให้เลือกหลากหลายสไตล์หลากหลายรสชาตินะคะ
ครับผม
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
อ่าตอนนี้มีรสชาติใหม่ด้วยเมื่อกี้เขาพูดไปแล้วฝากหน่อย
ใช่ค่ะสำหรับนะคะยำยำสุดเด็ดนะคะ มีให้เลือกมากมายหลากหลายรสชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ spicy นะคะ ปูยักษ์ซอสโรเซ่ค่ะ แล้วก็ยำยำนะคะสุดเด็ดค่ะล็อบสเตอร์ค่ะยำยำนะคะเป็น triple cheese นะคะ แล้วก็ยำเอ่อยำยำสุดเด็ดหอยเชลล์ค่ะ ผัดซอส XO ค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ เป็นยำยำสูตรเด็ดต้มยำกุ้งยำยำสูตรเด็ดต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ และยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าค่ะ
นี่นะคะ อ้าวฝากไว้ด้วยลองไปชิมที่บูธได้ยังมีอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะยำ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 รสนี้ที่ติดใจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
spicy ปูยักษ์ซอสเลอเซ่เขาอร่อยมากเลยนะหนึบเด้งนะ นุ่มเด้งเลย ลองชิมดูนะคะ เอาละค่ะ สายสุขภาพมากันต่อเลยดีกว่านะคะ เมื่อกี้นี้ยำยำไปแล้วแม่เจเรียบร้อยตอนนี้ เรามาที่กาแฟสายสุขภาพกันบ้างดีกว่ากับแคทเธอรีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยอุ๊ยถืออะไรมาด้วยเนี่ย
วันนี้มีของรางวัลมาแจกให้สำหรับทุกๆท่านเลยค่ะอ่า
ตรงกลางได้เลยจ้ะตรงนี้อ่ะมีอะไรมาแจกกันบ้างจ๊ะ
วันนี้เรามีกาแฟมาแจกค่ะคุณพี่
เป็นกาแฟแคทเธอรีนคอเลสเตอรอลมีไหม
ไม่มีไขมันต่ำคุมหิว
อุ้ย
อิ่มนานค่ะคุณพี่
อุ้ยคุมหิวอิ่มนานด้วยโซเดียม่มีไหมอ่ะ
ใช ไม่มีเลย
อุ้ยโอ้โห ดีต่อสุขภาพขนาดนี้ เอาละ
อ่า
ยังไงบ้างจ๊ะแคทเธอรีน
ค่ะขอสมาไอขอสามคนค่ะ เพื่อที่จะได้มารับรางวัลและเล่นเกมของเราค่ะ
มีมาแจกกี่รางวัลนะ
สามรางวัลค่ะ
สามรางวัลขอสามคน
ขอสามคนค่ะ
ขอสามคนจ้ะ
ขอสามคนค่ะ
สามคนนะคะในนี้นี่ไม่ได้แจกแบบว่าซองเล็กซองน้อยนะ นี่แจกซองใหญ่เลยนะ แจกกันเป็นแพ็คใหญ่เลยนะนี่
ใช่แจกแพ็คใหญ่ถุงใหญ่เลยขอสามท่านค่ะ
เอาละสิ มาเลยค่ะสามท่านนะคะหนึ่งแล้ว
ขออีกหนึ่งท่านค่ะ
สอง ขอหนึ่งท่านจ้ะ
เป็นคำถามง่าย ๆค่ะ
มาเลยมาเลย อีกหนึ่งท่านมาแล้วจังหวะนี้
คำถามง่าย ๆค่ะ
มาเลยค่ะด้านข้าง
ขอเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ
มาแล้วกำลังกำลังปีนรั้วอยู่นะคะเออขออนุญาตเปิดรั้ว ให้คุณพี่ได้เข้ามา ได้ไหมได้ไหม
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ระหว่างรอสองท่านนี้อ้าวกติกาเป็นยังไงคะแคทเธอรีน
อ่าเพียงแค่ทายชื่อว่างานนี้คืองานอะไรค่ะ
บอกแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ง่าย ๆเลยค่ะคุณพี่
ง่ายมากอันนี้คือคำถามแรก
คำถามแรกค่ะ
คำถามแรกคุณแม่จ๋า
ง่าย ๆเลย
คำถามแรกของแคทเธอรีน งานนี้ชื่องานว่าอะไร
อะไรคะ
ชื่อว่า ชื่อว่า เมื่อกี้
ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าอะไรคะ
ดดู
ลูกทุ่งสัญจร ลูกทุ่งดวลเพลงสัญจรค่ะ
มันมันมัน
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเค มีการสลับกันเล็กน้อย แต่ได้อยู่นะฮะ
อ่าและคำถามที่สองนะคะ
ค่ะ
แบรนด์แคทเธอรีนของเรามีทั้งหมด 4 รสชาติ มีรสชาติอะไรบ้างคะ ให้ตอบคนละ 2 รสชาติค่ะ
คนละสองรสชาติมีรสอะไรบ้าง
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ชาเขียว ชาไทย
ชา ชาเขียวชาไทยถูกต้อง
อ่าถูกค่ะ
เหลืออีกสองรสชาติจ้ะ
เหลืออีกสองรสชาติค่ะ
อะไรจ๊ะ
อะไรเอ่ย
โกโก้
ถูกต้องจ้า อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อีกรสชาติเลยเนาะเมื่อกี้ชิม อีกรสชาติค่ะ
กากาแฟ
อ่าถูกค่ะ
ถูก เก่งอ่ะ
เชิญด้านบนได้เลยนะคะ
มาเลยจ้า ง่ายแค่นี้เลย
สวัสดีค่ะ
แจกกันง่าย ๆ นะ นี่เล่น
คำถามง่ายๆเลยค่ะใช
คำถามง่ายๆอ้าว ถือผลิ่ตภัณฑ์ได้เลยนะคะ กาแฟแคทเธอรีนนะ วันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะสี่รสชาติไปลองทานกันดูได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันแสดงความยินดีด้วยจ้า ขอขยับเข้ากลางนิดหนึ่งอ่าคุณแม่เป็น center โอเคนะ อีกนิดหนึ่งเถิบซ้ายอีกเล็กน้อยเถิบตามกันมาจ้ะโอเค อีกหนึ่งท่าน ครบไหมจ๊ะ โอเค มาถ่ายภาพร่วมกันค่ะ 3 2 1 กล้องสอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะกับกาแฟแคทเธอรีนค่ะ ไม่เติมน้ำตาลหอมอร่อยได้ทุกคน และไปกันต่อเลย